ในด้านของเวทมนต์นะคะ ทไวไลท์เนี่ยจะมีเวทมนต์ที่หลากหลายมากๆค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยได้รับการถ่ายโอนเวทมนต์นะคะ มาจากเซเลสเทียและลูน่า ซึ่งอันนี้ชัดเจนมากๆนะคะ หลังจากที่เซเลสเทียและลูน่าเนี่ยสละบัลลังก์ให้ทไวไลท์สปาร์เกิลขึ้นปกครองเอเควสเทรียแทน เธอก็ต้องทำหน้าที่ทั้งยกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจมากเลยว่า หลังจากจบ Gen สี่ และขึ้น Gen ห้า เนี่ยใครเป็นคนยกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เพราะเซเลสเทียและลูน่าเนี่ยก็เกษียณอายุไปอยู่ที่ซิลเวอร์โชว์และ Twilight Sparkle ก็ขิตไปตามกาลเวลาแล้ว เราคิดว่า Twilight คงจะต้องหาสิ่งต่างๆ มาเพื่อทำให้มันเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าในตอนที่ Twilight นั้นดึงเอาเวทมนต์จากทั่วเอเควสเทรียเอามายัดไว้ในคริสตัลสามอัน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก็ยังคงทำงานตามปกติ ทไวไลท์เนี่ยจะต้องสร้างวิทยาการอะไรที่มันล้ำขึ้นมา หรือค้นพบเวทมนต์ใหม่ๆ อย่างแน่นอนค่ะ